แฟนคลับตกใจย้อนเส้นทางรักก็อตริชชี่หลังมีข่าวลือเลิกเงียบล่าสุดทั้งคู่เคลื่อนไหวแล้ว กลายเป็นคู่ที่ถูกจับตามองความสัมพันธ์ขึ้นมาในทันทีหลังจากมีเพจดังออกมาเผยว่านางเอกหน้านิ่งได้เลิกรากับแฟนแล้วทำเอาหลายคนนั้นพุ่งเป้ามาที่คู่รักพระนางอย่างก็อตอิทธิพัฒน์และริชชี่อรเนตรเนื่องจากมีชาวโซเชียลไป search คำว่านางเอกหน้านิ่งคนนั้นคือใครใน Google ซึ่งก็พบชื่อของนางเอกสาวริชชี่อรเนตรขึ้นมาทำให้หลายคนนั้นโยงมาถึงคู่นี้นั่นเองโดยก่อนหน้านี้ช่วงวันวาเลนไทน์ก็ยังเห็นทั้งคู่ไปดินเนอร์หวานด้วยกันที่ร้านอาหารสุดหรูซึ่งก็มีชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้เป็นจำนวนมากทีเดียวจนกระทั่งล่าสุดทั้งคู่ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมถึงประเด็นข่าวลือนี้อย่างชัดเจนเป็นที่เรียบร้อยโดยหนุ่มก๊อตได้มีการโพสต์ภาพคู่แฟนสาวพร้อมเขียนแคปชั่นว่าเมื่อมีคนอยากใส่ชุดฮันโบกเราก็ต้องตามใจโดยมีการแท็กไปหาสาวริชชี่ในภาพอีกด้วยและไม่นานฝ่ายนางเอกสาวก็ได้มีการโพสต์ภาพคู่กับฝ่ายชายบ้างโดยมีการเขียนแคปชั่นเป็นภาษาเกาหลีว่า사랑해요หรือที่แปลว่าฉันรักคุณโดยมีหนุ่มก๊อตเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นภาษาเกาหลีด้วยเช่นกันซึ่งงานนี้ก็ยืนยันได้แล้วว่าความรักของทั้งคู่นั้นไม่ได้มีปัญหาหรือเลิกรากันตามที่มีข่าวลือแต่อย่างใดแถมความรักก็ยังหวานไม่มีเปลี่ยนเรียกได้ว่าสยบข่าวรักร้าวไปเลยละค่ะซึ่งกว่าความรักของทั้งคู่จะมาจนถึงวันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเช่นเดียวกันเราจึงจะขอย้อนไปดูจุดเริ่มต้นความรักของทั้งคู่กันสักนิดว่าจะเป็นอย่างไรโดยในช่วงแรกทั้งคู่นั้นโคจรมาเจอกันในละครเรื่องซ่อนเงารักและกลายเป็นคู่จิ้นที่โด่งดังและมีแฟนคลับติดตามอย่างมากมายจนกระทั่งละครจบไปทั้งคู่ก็ยังถูกพูดถึงและดูสนิทสนมกันเป็นอย่างมากทำเอาแฟนๆนั้นลุ้นความสัมพันธ์ของทั้งคู่ว่าจะเปลี่ยนจากคู่จิ้นไปเป็นคู่จริงหรือไม่แต่ในช่วงนั้นสาวริชชี่ก็ออกมาปฏิเสธตลอดว่าเป็นเพียงแค่เพื่อนกันและไม่ได้มีการจีบหรือสานสัมพันธ์กันแต่อย่างใดแต่ผ่านไปไม่นานในช่วงต้นปี 2564 ก็ทำเอาแฟนๆเซอร์ไพรส์อย่างหนักเมื่อพระเอกหนุ่มได้ออกมาโพสต์ภาพคู่กับสาวริชชี่พร้อมเขียนแคปชั่นว่า I finally found you และแท็กไปหาสาวริชชี่ก็ทำเอาแฮชแท็กอิทลิและริชชี่ที่แปลว่าแฟนก๊อตพุ่งขึ้นเทรนด์ใน Twitter อันดับหนึ่งเลยทีเดียวและหลังจากนั้นสาวริชชี่ก็ได้ออกมาโพสต์ยืนยันความสัมพันธ์อีกคนโดยการโพสต์ภาพคู่พร้อมเขียนแคปชั่นว่า I am lucky to have a friend like you เรียกได้ว่าเป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนั่นเองจนตอนนี้ทั้งคู่ก็คบหากันมานาน2ปีกว่าแล้วและก็ยังเป็นความรักที่ลงตัวมากๆเป็นเหตุให้หลายคนรอรุ้นว่าทั้งคู่จะมีข่าวดีด้วยกันเร็วๆนี้หรือไม่แต่อย่างไรก็ต้องรอติดตามและเป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่ต่อไปค่ะ